วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระผมอาตมภาพเดินทางไปยังวัดหนองยับปล้อง หมู่ที่แปด ตำบลจระเข้เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่เช้ามืด เพื่อร่วมงานประชุมพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรี ระดับเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาส เจ้าสำนักสงฆ์และประธานที่พักสงฆ์ ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วเจ็ดร้อยกว่าเกือบแปดร้อยแห่ง เมื่อไปถึงทางเจ้าภาพก็คือหลวงพ่อโนรี พระครูปิยกาญจนธรรม เจ้าอาวาสวัดหนองยับปล้อง รองเจ้าคณะอำเภอด่านมะขามเตี้ย ได้จัดสำรับกับข้าวถวายภัตตาหารเช้าอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เมื่อลงทะเบียนและร่วมฉันเช้าแล้วกระผมอาตมภาพก็รับการทักทายจากบรรดาเจ้าคณะพระสังฆาธิการต่างๆอย่างชนิดที่รับไหว้กันไม่หวาดไม่ไหว เนื่องเพราะว่าถ้าเป็นในคณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีแล้ว แทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักกระผมอาตมภาพเลย พอใกล้เวลาแปดนาฬิกาพระเดชพระคุณพระราชวชิระโมลีรักษาการเจ้าคณะภาคสิบสี่ก็เดินทางมาถึง จึงได้นั่งคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในคณะสงฆ์ระยะนี้ จนกระทั่งนายอธิสันอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและคณะมาถึง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิระโมลีจึงได้ทำพิธีเปิด ให้โอวาทแก่บรรดาพระสังฆาธิการผู้เข้าประชุมทั้งหมด ต่อด้วยนายอธิสันอินตรา กล่าวถึงความร่วมมือของทางส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จะมีต่อวัดวาอารามต่างๆ ซึ่งท่านจะถือเป็นนโยบายที่ต้องปฏิบัติเลย หลังจากนั้นแล้วนายภานุพงษ์คงเชื้อจีน ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้กล่าวถึงภาระหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งท่านมาเน้นตรงที่บรรดาเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั้งหลาย ต้องทำบัญชีให้ละเอียด แยกแยะบัญชีเงินส่วนตัวและบัญชีเงินวัดออกจากกันให้เด็ดขาด ถ้าหากว่าฝากธนาคารก็ต้องฝากธนาคารในจังหวัดที่ตนเองอยู่เท่านั้น จะไปฝากที่จังหวัดอื่นไม่ได้ ซึ่งตรงนี้กระผมอาตมาภาพเองเห็นว่า ไม่ใช่ฝากในจังหวัดที่ตนเองอยู่ แค่ฝากในอำเภอที่ตนเองอยู่บางท่านก็ขี้เกียจเปิดบัญชีเสียแล้ว ท่านผู้อำนวยการพสจ.กาญจนบุรีลากยาวไปจนเพล เมื่อจบการบรรยายพวกเราก็ออกไปฉันภัตตาหารเพล ซึ่งหลวงพ่อโนรีนั้นนอกจากลงทุนลงแรงด้วยตนเองแล้ว ยังดึงเอาพรรคพวกเพื่อนฝูงอย่างเช่น หลวงพ่อเวียนพระครูอดุลประชารักษ์เจ้าคณะตำบลกระตีบเจ้าอาวาสวัดเจริญราชสัทธารามหรือวัดหนองพงนก พระครูไพโรจน์ภัทรคุณเจ้าคณะตำบลดอนข่อยเจ้าอาวาสวัดสะพังมาร่วมเลี้ยงภัตตาหารเพลด้วย แต่ด้วยเหตุที่ว่าหลวงพ่อพระครูไพโรจน์ภัทรคุณวัดสะพังนั้น ระยะหลังท่านสุขภาพชำรุดจึงทำให้ไม่สามารถจะเดินทางมาด้วยตัวเองได้ ได้แต่ส่งคณะศิษย์ทั้งหลายมา ซึ่งเมื่อทุกคนเห็นกระผมอาตมภาพก็เข้ามากราบขอพรกันใหญ่ กระผมอาตมภาพถามถึงสุขภาพของหลวงพ่อพระครูวิโรจน์เรียบร้อยแล้วก็ให้ทุกคนไปปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง ในการฉันภัตตาหารนั้นกระผมอาตมภาพเห็นและอิจฉาเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่ว่าหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดหรือหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ทุกคนสามารถฉันน้ำมะพร้าวอ่อนได้อย่างอร็ดอร่อยมาก แต่กระผมอาตมาภาพแค่มองก็ไข้จับแล้วเนื่องเพราะว่าน้ำมะพร้าวนั้นเป็นสิ่งที่เย็นโดยธรรมชาติ พูดง่ายๆว่าถ้าอยากให้มาลาเรียกำเริบก็จงฉันเข้าไปเถอะ หลังเพลมาเพื่อเรานัดกันตอนเวลาเที่ยงครึ่ง ทยอยกันให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวิสุทธาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีวัดพระแท่นดงรังวรวิหาร หลวงพ่อพระโสพลกาญจนาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง พระมหาวิสูตรวิสุทธิปัญโยปเรียนธรรมเก้าประโยควัดเทวสังฆารามพระอารามหลวง และกระผมอาตมาภาพพระครูวิราชกาญจนธรรม ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นบรรยายถวายความรู้ให้กับเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสเจ้าสำนักสงฆ์และประธานที่พักสงฆ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับสีกากอบในปัจจุบันนี้ ซึ่งกระผมอาตมาภาพฟันธงว่าปัญหานี้เริ่มจากความโลภ เนื่องเพราะว่าสีกาท่านนี้ทำตัวเป็นผู้ใจบุญขาใหญ่ ถึงเวลาก็โอนเงินทำบุญให้เป็นหมื่นเป็นแสน ในเมื่อเป็นไปในลักษณะอย่างนี้ บรรดาเจ้าคณะพระสังฆาธิการของเราส่วนหนึ่ง ก็หวังที่จะให้มีลูกศิษย์ขาใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำจุนวัดวาอารามของตนเอง ก็ต้องคอยเอาอกเอาใจเขา เท่ากับว่าเปิดประตูรับโจรเข้าบ้านด้วยความเต็มอกเต็มใจ เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมีแผนการแฝงมาด้วย ไปเปิดประตูรับเขาแบบนั้นเขาก็สามารถดำเนินการต่างๆต่อไปได้ โดยเฉพาะเป้าหมายนั้น ส่วนมากจะเป็นปริญญาธรรมเก้าประโยค ซึ่งปริญญาธรรมเก้าประโยคนั้นก็มักจะบวชตั้งแต่สามเณร ย่อมไม่เคยที่จะพบกับจริตมารยาผู้หญิงมาก่อนจึงเสียท่าเขาได้ง่ายมาก ดังนั้นขอให้เพื่อนพระสังฆาธิการทั้งหลายจงระมัดระวังตรงนี้ให้หนัก ใครที่อยู่ในลักษณะประจบคฤหัสถ์เพื่อหวังลาภผลก็ขอให้เลิกประพฤติเสียเถิด ที่ขึ้นต้นด้วยคุณพ่อครับคุณแม่ขาเหล่านั้นขอเสียที เพราะว่าการรักษาศรัทธาญาติโยมกับการประจบคฤหัสถ์นั้นมีเส้นบางๆคั่นอยู่นิดเดียว เราไม่รักษาศรัทธาญาติโยมก็ต้องอาบัติ เราประจบคฤหัสถ์ก็ยิ่งต้องอาบัติหนักเข้าไปอีก เป็นอันว่าถ้าไม่ระมัดระวังก็โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง แล้วเราเป็นผู้เปิดประตูรับโจรเข้าบ้านก็ไม่ต้องไปโทษใคร ได้แต่ก้มหน้ารับกรรมไป เมื่อเสร็จจากการบรรยายของกระผมอาตมาภาพแล้วท่านเจ้าคุณวีรพลพระสุธีวชิระปฏิภาณ เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เลขานุการหน่วยอบรมประชาชนกลาง ก็กล่าวถึงบทบาทหน้าที่ของพระสังฆาธิการในการบริหารจัดการหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล ท่านเจ้าคุณกล่าวแบบคนรู้ลึกรู้จริงทำงานด้วยตนเองจริงๆ เปิดโอกาสให้ซักถามได้ในทุกรูปแบบ แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าท่านน่าจะบรรยายได้ชัดเจนจนเกินไป ก็เลยไม่มีใครตั้งคำถาม เมื่อจบจากการบรรยายของท่านเจ้าคุณแล้ว พระเดชพระคุณพระเทพปริยัติโสพลเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ท่านก็มาสรุปการบรรยายตั้งแต่ช่วงเช้าจนเย็นนี้ แล้วกล่าวปิดการประชุมแต่ไม่ใช่ปล่อยกลับบ้าน เนื่องเพราะว่ามีการเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงคุณอันประเสริฐ กระผมอาตมาภาพเลยอาศัยตอนที่เจริญจิตตภาวนา ทำการฟื้นแรงของตนเอง ไม่เช่นนั้นดูถ้าจะไข้จับในระยะเวลาอีกไม่นาน เมื่อทำการแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลและกราบพระกันแล้วพวกเราก็เลิกลาแยกย้ายกันไป แต่ว่ากระผมอาตมาภาพนั้นน่าจะอยู่ในลักษณะผีซ้ำด้ำพลอย ออกมาถึงปากทางลำทหารเท่านั้น รถยนต์อยู่ๆก็หมดกำลังเอาเฉยๆ อย่างดีที่บรรดาเทวดารักษารถช่วยกันเข็นจนขึ้นถนนใหญ่ไปจอดข้างทางได้ เมื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยพยายามตรวจเช็คทุกอย่างแล้ว ไฟที่บ่งบอกว่ารถเสียก็ไม่มีขึ้นแม้แต่ดวงเดียว ขณะเดียวกันรถก็ยังสามารถที่จะถอยหลังได้แต่ว่าขึ้นหน้าไม่ได้ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องโทรหาศูนย์และเอารถสไลด์มารับ กับผมอาตมภาพ ความจริงจะอยู่รอจนรถสไลด์มารับแล้วค่อยกลับวัด แต่ว่าน้องเล็กนางสาวจิราพรซื่อตรงต่อการรับอาสาอยู่รอรถสไลด์ ให้กับผมอาตมภาพอาศัยรถของพระครูบ่าว ท่านพระครูกาญจนปริยัติคุณเจ้าอาวาสวัดราชประชุมชนาราม นำกระผมอาตมภาพกลับสู่ที่พักก่อน ถ้าหากว่ารถสไลด์มาเอารถขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปส่งให้ขนของลงที่วัดราชประชุมชนาราม จากนั้นค่อยนำเข้าศูนย์ คาดว่าครั้งนี้น่าจะจ่ายค่าซ่อมกันบานตะไทย เนื่องเพราะว่ามั่นใจว่าเสียหายที่ระบบเกียร์ ที่ปัจจุบันนี้มีการกำหนดอายุการใช้งานมาด้วย เนื่องเพราะว่าต้องการที่จะขายอะไร หรือไม่ก็ต้องการที่จะขายรถคันใหม่ และรถคันนี้ก็ใช้งานมาถึงสิบปีแล้ว ถ้าอยู่ๆมีเสียหายขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นี่ขนาดนำเข้าศูนย์เช็คระยะทุกครั้งตามที่ศูนย์นัด ยังอุตส่าห์มีปัญหาจนได้ กระผมอาตมภาพจึงได้ติดต่อลูกศิษย์ ว่าขอยืมรถใช้ชั่วคราวในระหว่างที่ซ่อมรถนี้ เนื่องเพราะว่ายังมีงานต่อเนื่องกันอีกหลายวัน แล้วก็มาบันทึกเสียงธรรมจากวัดท่าขนุน ซึ่งวันนี้น่าจะมาช้าอยู่สักหน่อย หวังว่าท่านทั้งหลายที่รออยู่จะไม่บ่นหาเสียก่อน สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้